สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับที่มาดูตอนนี้แล้วก็มาดูย้อนหลังครับตอนนี้อยู่ที่วัดลาดยาวอำเภอบางปะกงนะครับ จะก่อตั้งขาตั้งใหม่ เพราะว่า เอียงกล้องมันเอียง นะครับ วันนี้งานฟรีนะครับงานฟรีทั้งหมดเลยท่านเจ้าภาพก็ฟรีนะครับ จัดเพื่อ เป็นงานทำบุญงานศพนะครับ ทำบุญงานศพผมขอปรับความละเอียดใหม่เนื่องจาก อินเทอร์เน็ตมันดึงสัญญาณเยอะนะครับแล้วก็ ทำให้ เน็ตไม่พอนะเน็ตไม่พอ แชร์ไปหน่อยนะครับแชร์ไปใหม่นะครับแชร์ไปใหม่ขอแชร์ไปใหม่แล้วกันนะครับขอขึ้นไลฟ์ใหม่ตะกี้มันใช้ความละเอียดสูงมันจะไม่พอนะ
สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่นำเก้าอี้มาจากในด้านศาลาข้างในนะครับเดี๋ยวรบกวนก็คือพอท่านจะกลับบ้านนะครับรบกวนนำเก้าอี้ไปคืนที่เดิมด้วยนะครับอันนี้เป็นคำประกาศจากทางคณะเจ้าภาพนะครับเก้าอี้ที่ท่านนำมาจากในศาลานะครับก่อนจะกลับรบกวนนำไปคืนด้วยนะครับ
ยกมายกกลับด้วยนะจ๊ะ เพราะว่าไม่ได้มีคนช่วยนะจ๊ะ <laughs> เอาฟังเพจมันไม่ขึ้นเหรอจ๊ะ อ๋อทั้งเพจมันไม่ขึ้นนะจ๊ะ ยังไงอ่ะ ทุกคนทางเพจมันไม่ขึ้นอ่ะยังไงอ่ะ เดี๋ยวขอขึ้นใหม่ได้ไหมทุกคนมันไม่ขึ้นอ่ะ ทางบ้านฟ้ามันไม่ขึ้นนะครับ ยังไงอ่ะ มันไม่ขึ้นนะจ๊ะ
ต่อไปเป็นตะโพนมอญครับ
ทางบ้านฟ้ามันขึ้นไหมคนไม่ขึ้น เดี๋ยวผมขึ้นไลฟ์ใหม่ได้ไหมบ้านฟ้ามันไม่ขึ้นให้ผมเลยอ่ะ มันเป็นยังไงอ่ะ
โอเคครับ
อ๋อขึ้นแล้วโอ้ยมันขึ้นช้า ขอไปทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมตอนนี้นะทางบ้านฟ้าบ้านแดงนะครับสัญญาณเน็ตเมื่อสักครู่ไม่ดีนะครับมีปัญหาก็เลยต้องขึ้นไลฟ์ใหม่นะครับเนื่องจากว่า เราใช้ความละเอียดสูงแล้วสัญญาณเน็ตไม่ดีเนี่ยมันจะดึงนะครับมันจะดึงกันนะครับ โอเคมาแล้วนะอันนี้อยู่ที่วัดลาดยาวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ งานนี้ฟรีทุกอย่างนะครับ เก้าอี้ด้านหน้าประมาณ200ตัวก็ไม่ถึง200ตัวดีหรอกเป็นของท่านเจ้าภาพนะครับท่านก็ไปซื้อมาแล้วก็เอาไว้เฉพาะแขกรับเชิญนะครับ มานั่งต่อๆกันครับเก้าอี้มาจากวัดแล้วก็เวลาเสร็จแล้วเก็บให้ท่านด้วยนะ อันนี้ยังไม่รู้นะถ้ารู้ว่าเป็นงานเขตแปดริ้วด้วยนะบ้านเกิดด้วยแล้วก็ถ้ารู้ว่าจะฟรีด้วยก็ จะช่วยโปรโมทให้อีกนะครับแต่ตอนนี้ก็คนก็เยอะแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวก็มาอีกเพราะเก้าอี้เขาชิดกันเลยนะครับ เดี๋ยวขอตั้งค่าต่างๆก่อนนะครับแล้วก็ จะตั้งค่า หลังบ้านแล้วขึ้นไลฟ์ทางบ้านต่อๆด้วยนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้มีใครมาดูลิเกบ้างไหมครับวันนี้ ยังไม่เห็นครับ มาครับทักทายกันเข้ามาได้นะครับผมอยู่ตรงหน้าอยู่หน้าเวทีนะตอนนี้ รอรับน้องนะเดี๋ยวรอรับน้องนุ่นน้องนุนะครับ น้องยังไม่มา ครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูที่จอดก่อนว่าจะให้น้องเข้าตรงไหนดีเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขอไปเดินดูที่จอดแป๊บนึง ช่วงนึงน้องใกล้จะมาแล้วแหละ ฝากแชร์ไลฟ์ไปหน่อยนะทุกคนฝากแชร์ไลฟ์ไปก่อนนะครับ
ศิลปินไฟนางครับวันนี้ทางเจ้าภาพขอรำ 1 ทุ่มครึ่งครับเพราะว่า
Two.
จากการเผาจริง 2 ทุ่มนะครับ 1 ทุ่มครึ่งครับไปรำครับ เป็นคำสั่งจากทางเจ้าภาพครับ
ผมดูไลฟ์ไม่ได้เลยสักแป๊บหนึ่งนะครับตั้งค่าหลังบ้านอยู่ตอนนี้ผมจะรอรับน้องนะอยู่ตรงหน้าเวทีนะครับทุกคนเดี๋ยวจะไปเดินไปดูว่าที่จอดตรงไหนน้องเขาจะเข้าไปจอดตรงไหนครับ ได้ดีแล้วก็ จะรับเข้าตรงไหนดี ขอเวลาตั้งเซตค่าหลังบ้านแป๊บนึงครับแล้วเดี๋ยวจะ เดินไปดูที่จอดให้น้อง เพราะถ้าไม่โบกเข้าเนี่ยเข้าไม่ถูกแน่เลยมันคนมันจะปิดทางหมดแล้ว โอ้โหเข้าได้ไหมวะเนี่ย ทุกคน ขอขึ้นไลฟ์บ้านต่อแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวจะเนี่ยน้องก็จะเข้ามาทางนี้ นะ เอ้าค้างเหรอ เอ้ามันภาพมันค้างอะ อะไรวะ เป็นไงวะเนี่ย เจอตัวเลขมันข้ามแต่ภาพมันค้างอะ
ของแล้วใช่ไหมครับ ของทุมของมาทุม
ทุกคนภาพมันค้างอยู่ใช่ไหมครับ ค้างผมจะได้ขึ้นใหม่ โอ้
ของขึ้นหน่อยครับฟุก
ทุกคนเหมือนภาพมันค้างป่ะค้างใช่ไหมเดี๋ยวผมจะขึ้นใหม่นะ อะไรวะเลย ภาพมันวิ่งอยู่ทุกคนภาพมันค้างในหน้าจอผมอะผมไม่เห็นเลยเดี๋ยวผมไปดูใหม่
ทุมขึ้นมาหน่อย ที่มอนิเตอร์นะ ปีครับปี
ว่ามันค้างเดี๋ยวผมขึ้นแล้วผมลงใหม่นะทุกคนมันสัญญาณมันน่าจะมีปัญหาภาพโปรแกรมมีปัญหาเดี๋ยวผมลงแล้วขึ้นใหม่เลยแป๊บหนึ่งครับ